สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ God of War Ascension อยู่กับผมและเคโทส เอากดไม่ทันเลย โอเคก็หลังจาก part ที่แล้วเราฆ่าบอสเมดูซ่าน้อยนะครับนี่เราก็จะมาเข้าสำรวจใน มหาวิหาร สักที่หนึ่ง เฮ้ยเจอเลือด ขอดื่มด่ำโอเค MP ครับ เอาให้หมด Full Option แล้วครับงานนี้นี่อะไรเนี่ย อ๋อสลิกครับสลิก หนังกระติกนะครับโอ้โหมาถึงเจอโจรมุมตึกครับ โจรมุมตึกอะวิธีที่ดีที่สุดของการกำจัดแมลงครับคือเคลี้ยงมันเป็นลูก เคลี้ยงมันไปอย่างนี้เลยครับให้มันระเบิดเป็นระเบิดกระเทียมมาเลยนะครับ นี่อะไรเอ่ย เฟล เจอกล่องหักครับเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย of all heaven scene ฉันเห็นสวรรค์ทั้งหมดนั่นคือ นี่คือการล่าครั้งเดียวอะไรเนี่ยการไล่ล่าครั้งเดียวในความฝันของฉัน มันจะเติมเต็มเป็นจริงในความฝันร้ายนี้ เหมือน โดยอาเทนา มันเหมือนเป็นภาพนิมิต บางอย่างนะครับก็ไม่น่าจะค่อยเกี่ยวในเรื่องเท่าไหร่แต่น่าจะเป็นส่วนเสริมนะครับให้เราเข้าใจในส่วนของ ประวัติมากขึ้นนะครับ เฮ้ย เจอกล่องแตกอีกแล้วไม่มีประโยชน์อะไรพวกนี้เนี่ย จริงน่าเก็บรวบรวมไปสัก 5-6 อันนะครับแล้วก็ เอามาแลก อะไรเนี่ย Cistern แผนที่ The Cistern โอ้ยมาถึงเจอแมลงต้อนรับก่อนเลย ไปไหนไปไหนไปไหนแมลง เจอของใหม่นะครับ ของใหม่ผ่านการอัปเกรดเรียบร้อย ฮึ ฮึ ฟันฟันฟันให้หมด จงมอดไหม้ไปอะไรเนี่ย ปริศนาคำใบ้ครับให้ขึ้นข้างหลังวัวนี่เอง คิดว่างั้นนะครับเฮ้ยตายหมดยังแมลงเนี่ยตายหมดแล้ว สำรวจแป๊บนึงครับ โอเคเราจะขึ้นไปสู่อากาศข้างบนแล้วมั้งครับเนี่ยเดานะ นี่น่าจะเป็นด้านล่าง ฮึบ ฮึบ เฮ้ยอะไรแวบๆเหมือนจะกดได้ อุ้ยอะไรนี่ดุกดุกดุกตรงนี้ครับไปดีกว่าครับ ก็เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเสียงอุ้ยล่วงเลยอ้าวดินสองข้างเลย ซาวเกมกับเสียงผมจะดูแปลกไปนิดนึงนะครับผมเปลี่ยนวิธีการอัดนิดนึงนะครับ อึ๊บบางทีอาจจะได้ยินเสียงคีย์วงเสียงจอยด้วยนะครับ โอ้โห สวรรค์สวรรค์ลำไร เก็บตงครับเก็บตง เก็บตง นี่ต่อไปอันนี้แหละครับมันคืออะไร อ๋อตากอก้อนไออันที่4ครับอีกดวงเดียว อีกดวงเดียวเราก็จะได้ครบนะครับน่าจะเพิ่มเกรดเลือดสักที ไปไหนวะ เฮ้ยไปทางไหน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยชนโดดเฮ้ยโอ้นี่ทำเป็นกิ้งไปงั้นแหละครับจริงๆมันไม่มีอะไรนะครับ มันไม่ให้เรากลับไม่ให้กลับก็ได้เลยเอา หาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่องหาเรื่องมานี่ไอ้มันพวกหิ่งห้อยทั้งหลาย เควียงเลย เควียงไประเบิดปิงปองเลยครับ อุ้ยเส้นทางมันช่างยาวไกลนัก โอ้ my god เนี่ย หลังจากสไลด์แล้วต้อง อันนี้ด้วยเนี่ยสไลด์แน่เลย ไปแล้วครับ สไลด์แล้วสไลด์แล้วต้องกระโดดด้วย มันช่างท้าทายความสามารถในชนี้ เฮ้ย อ้าว กด X ไปแล้วอ่ะ <laughs> ฮ่าผมกด X ไปแล้วทำไมมันไม่โดดวะยังกดไม่ตรงจังหวะครับ แหม นึกถึงเกม music นะครับ มา บนบนล่างซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยว perfect มาเดี๋ยวจบด้วยท่า finish move ให้ดูเฮ้ยจงจบด้วยท่า finish move เฮ้ยถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ออกกระโดดแล้วเกี่ยว โถ่เอ้ยเสี่ยวจริงๆ มันให้กระโดดแล้วเกี่ยวนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่จบด้วยท่า finish move เมื่อกี้แป๊กนะครับยืนเกาหัวพูดเป็นออดิชั่นเลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นออดิชั่นจะรู้ครับว่าเวลากดท่า finish ไม่ติดแล้วตัวละครมันจะยืนเกาหัวนะครับ เกาหัวหล่อ เฮ้ย โหอีกทีนี่แก้ตัวครับแก้ตัวครับพี่น้องครับ ตัดอะไรกันนักหนาวะนี่แน่ อ้าว เฮ้ย โอ้โหให้กระโดด จะรู้ไหมเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยเอา บะแล้ว มวยเห็นเลยครับไปทางไหนนะเนี่ย อุ๊บอ๋อข้างบน โอเคอุ้ยโดดไปทางนู้น ไปทางขวาสิลูก เกียร์โทษ ไปทางไหนแล้วเฮ้ยเกาะเกาะเกาะ อ้าวไปทางไหนแล้วเอ้ยงง งงงงแป๊บกระโดด โอ้โห ไปต่อไม่ได้ก็ต้องกระโดดแล้วครับพี่น้องครับ เอ้ยขึ้นได้แล้วโอ้โหขออนุญาตเล่นน้ำหน่อยครับ แม่น้ำใสมันไหลเย็นจริงนะครับ เฮ้ยน้ำมันเย็นนักเหรอ ไหล น้ำเย็นน้ำมันเย็นนี่กดเล่นซะเลย โอ้โหเล่นน้ำเล่นน้ำ แหมเจอน้ำไม่ได้ครับชั่วโมงนี้แก้เข้าหน้าร้อนแล้วครับ เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวก็เราก็ต้องเปียกกันนะครับ แต่ว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านนะครับไม่ค่อยออกไปเล่นน้ำเท่าไหร่แต่ผมไปเล่นแน่นอนครับ โอ้โหน้ำ เอ๊ะรู้สึกเหมือนผมจะหิวน้ำมาเนี่ย
Take the ice of Poseidon and you will find
เก็บน้ำแข็งแห่งโพไซดอนแล้วนายจะพบกับอะไรวะจะ โอเคมาน้ำแข็งโพไซดอนเหรอเฮ้ยมาแล้วเทพแห่งรัชดาเฮ้ย ผัดเกาลัด เคโทษผัดเกาลัดชามที่2ได้มาแล้วครับ โหอาวุธแห่งน้ำแข็งปะ ติดมือ <laughs> น้ำแข็งแห่งโพไซดอน เรียกน้ำแข็งโพไซดอนออกมาจัดการศัตรูบล็อก break and block นะครับ มาแล้วครับพวกทดสอบไอ้พวก ทดสอบฝีมือครับ เฮ้ย ยะยะยะ มันต้องกดท่าได้แน่เลยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยนี่มันก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่ใช่เฮ้ยกดผิด กำลังเขาได้เข้าเข็มบล็อก บล็อกบล็อก เฮ้ย อ้าวเฮ้ย move หลบก่อนสิลูกหลบก่อนสิลูก อ้าว งงปุ่มงงปุ่มแป๊บ ฟันเลยกันนักหนา เฮ้ย เฮ้ย จงเหวี่ยงนะครับมัน รู้สึกมันจะเก่งเกินไปแล้ว เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง บิชชิมครีมปืดบิชชิมครีม บิชชิมครีมเฮ้ย ช่วงจังหวะชุลมุนครับเราใส่จังหวะชุลมุนครับ ฮึด ฮึบ ฮึด เฮ้ย บิชชิมครีมปืดเจอไม่ได้ครับเจอหัวแดงไม่ได้ครับหัวแดงต้องไล่ฆ่าครับหัวแดงไอ้พวก ทำให้เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาไอ้พวกหัวแดง สติลแรมสติลจูดแรมแรม รูแจมมั่วไปหมดแล้วพูดไม่ถูกมันเยอะเกินไปปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยต้องหลบมาก่อนครับ เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะกดนั่นได้เนี่ยเกรดไม่พอแล้วที โอ้ยอย่าเฉยๆ นี่นะครับไอ้ไปไหนอะไรตัวนั้น เฮ้ยมันเยอะไปเนี่ย เยอะไปแล้ว เฮ้ยกระโดดใส่ <coughs> หนีก่อนครับบิชครีม บิชครีม เจอพลัง แห่ง God of War เนี่ยเทพแห่งสงครามเฮ้ยโจ อะไรกันนักหนา อะไรกันนักหนา นี่อ่ะ เก่าแล้วเหลือน้อง เฮ้ยบิชครีม เก่าเมื่อกี้ได้เขาว่าเก่า อุ้ย ต้องหลบกันครับเลือดจะหมดเลือดจะหมด ตบตบตบเหลืออยู่แค่นี้ทำเป็นซ่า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 เหรอ เลยไม่ได้ลองท่าใหญ่เลย นี่ให้สัใจหน่อยนี่แน่ไอ้พวกโอ้โหผมเพียงศพไปทำให้แม่น้ำสกปรกเลยนะครับ อะไรเนี่ยซ้ายไฟขวาไอซ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ซ้ายไฟขวาไอซ์ โอเค get อัปเกรดได้ไหม อยากลองไอซ์ดูนะครับ อัปเกรดก่อน ย่อ Yes อัปเกรดขั้นที่2ได้ละ เอ้ย ลองใช้ไอซ์ดูนะครับของใหม่ก็ต้องลองครับอันนั้นอะไรเนี่ย เหมือนเกล็ดงูยักษ์ ได้ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนขึ้นทางนี้แหละครับ โอเค โหเจอน้ำไปแล้วเจอน้ำไปแล้วทำไม่ได้จะเล่นน้ำจะเล่นน้ำไม่ได้ฮะ เจอน้ำไม่จะเล่นนะฮะ โอ้โหลังเพียบเลยเอาเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน ครบแล้วโดตานกอก้อน โอ้โหเกล็ดเลือด อุ้ย เต็มเลย อัพไม่พอ เต็มอีกต่างหาก เปิดจริงเลือดเต็มแล้วนะครับแต่เราเผื่อมีผลกับอนาคตภายภาคหน้า ต้องเก็บมาก่อนครับได้เวลาโกยละไปไหนเนี่ย แสงครับเห็นแสงครับ แสงสว่างปลายทางลำไรเนี่ยไม่ถึงอีก อ๋อ ฮึดไปไม่ถึงที่เราก็บี้ใหญ่เลย แสงสุดท้าย เจอแสงสุดท้ายของพี่ตูนเข้าไป อะไรเนี่ย เฮ้ย ชิดแค่ MRT ขบวนพิเศษโอ้โหพระเจ้าพี่น้องครับนี่มันยิ่งกว่า รถไฟ MRT ขบวนไหนๆโอ้ BTS ดีกว่าเนาะเป็นรถไฟลอยฟ้าโอ้โหไปแล้วครับ ผ่านอนุสาวรีย์ เชด ใครเป็นคนคิดสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับโอ้โหดู เป็นการคมนาคมที่แบบว่าอันตรายจริงๆนะครับ นั่งได้คนเดียวด้วยนะดูดิ โอ้โหมีรอดโอ้โหยิ่งกว่าเล่นยิ่งกว่าไปดรีมเวิลด์เนี่ย เชดเค หัวเป็นงูด้วย โอ้โห เป็นการคมนาคมที่สุดยอดเลยครับนี่คนเดียวนะครับนั่งมาคนเดียวนะครับขอย้ำนะครับ <laughs> คือคนเดียวกูออกแล้วครับไม่รอนะครับโอ้โหมีกัดด้วย ดัน โอ้โห เป็นระบบกลไกที่สิ้นเปลืองทรัพยากรนี้ <laughs> นั่งมาคนเดียวจัดเต็มเลย โอ้โห อันนี้คือหอคอยอะไรเนี่ย พระเจ้า มีสายฟ้ามีประจุสายฟ้าอยู่ตรงนั้น อะไรอ่ะขึ้น หรือลง ฮึบ เฮ้ย อ๋อให้ขึ้น มันขึ้น หรือลงโอ้โหโอ้โห เสียวแวบ ไปครับลองดูมันจะไปสุดตรงไหน เฮ้ยโอเคขึ้นได้ละ ถ้าทำอะไรเนี่ยขึ้นหรือลง เฮ้ยข้างล่างมีกล่องสีขาว อ๋อมันสงสัยให้ขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอไปเก็บกล่องข้างล่างแป๊บนะครับกล่องสีขาว โอ้โห พี่น้องครับมันช่างดูอลังการและ ลายหูลายตาจริงๆเลยอะไรเนี่ยเอ้ยขนฟินิกซ์ ขนฟินิกก็เราขาดอีก2อันนะ อีก2อันเท่านั้น สุดยอดเลยครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่ สุดยอดจริง นั่งงูมาคนเดียวนะครับ อันเบลเลอร์เบล่าเลย มาถึงมาเดินลำบากในนี้อีก แล้วมีทำไมมีประจุไฟ ต้องการจะสื่อถึงอะไร ถึงข้างบนสักที เฮ้ย เจอสาร How is the Guardian เธอค้นพบวิธีที่ดีที่สุดในการรักษา งูที่ดุร้าย ฉันเอาชนะพวกมัน ฉันต้องการเห็น คำพยากรณ์ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ไอเป็นเนื้อเรื่องในส่วนของไอ cistern เนี่ยครับ cistern จริงๆมันแปลว่าเป็นงู มันเป็นชื่องูมั้งเปิดเอาเลือดก่อน เอ๊ะ ใครเอาหนมจีบซาลาเปามาวางไว้ตรงนี้ ใครเอาหนมจีบฟันก่อนครับ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่หนมจีบแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ตรงเมื่อกี้ไปไหนครับ มันยังไม่ตายนี่ ไปไหนอะเอาฟันโดนด้วย เห็นแต่ฮิต เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มานี่ ออกกล้องหน่อยดิ โอ้โห อ่ะ อ๋อ เป็นมังกรครับ เป็นมังกรครับ เป็นมังกรครับท่านผู้ชมครับ เอา โอ้โห ถุยน้ำลายใส่เหรอ นี่เลย บิดหาง ก็นึกว่าไปเก็บเอาไปเป็นทำยายุวัฒนะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แน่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 เกือบครับ เกือบขึ้นแล้ว อุ้ย มีทั้งกล่องแดงกล่องขาวเลย เก็บตรงครับ เอาไว้อัปเกรดอาวุธครับ เฮ้ย เดี๋ยว กดผิด ขนฟินิกซ์ไหมเนี่ย อ๋อ ตากอก้อนดวงที่1โอเค เมื่อกี้เราเก็บครบไปแล้วนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้น ดาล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 า จะไปเจอแล้วเนี่ย ขึ้นไปสู่แสงสว่าง โอ้ my god โอ้โห ท่านผู้ชมครับ หอคอยแห่งเดลไฟ อย่างสวยอ่ะ นี่มัน โอ้โห สถาปัตยกรรมแห่งงูจริงเลย ถ้าใครกลัวงูแนะนำอย่ามาเที่ยวแถวนี้นะครับ นอกจาก ยานพาหนะอาเชื่อมาแล้วครับงู โอ้โห งูมันเป็นหางแล้วเนี่ย โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย จะเรียกไงดีเนี่ย เฮ้ย ทำอะไร อุ๊ย ต้องหลบครับ เนี่ย ตามสัญชาตญาณครับ ตีสองที่หลบ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้ย โอ้โห หาง เมื่อกี้มันเหมือนเจ็บตานะครับ ใส่ โอ้โห มันเป็นพิษครับ มันเป็นพิษ มันเล่นพิษ มันเล่นพิษ เล่นพิษเหรอ อุ้ย หลบ มันชื่อตัวอะไรเนี่ย เอ้ย มันเอาหางมาตี หางตีเหรอ หางตีเหรอ หางตี หางตี หางตีอ่ะ เอ้ย ขึ้น มานี่ หัวแทกฟาดเลย เอ้ย กดผิดปะเนี่ย โอ้ย กดผิด ไม่ใช่กดผิดแล้วกดไม่ทันครับ ไม่คิดว่าจะเป็นปุ่ม X นะครับ ไปเก่งปุ่มอื่นไว้ เอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับขึ้นอีกทีมานี่ไม่พลาดแน่ฟาดแล้วเฮดกด ชึกกดหันนาทีตัดหางอุ้ย หางด้วนหางด้วนเลยดิด้วนเลยดิด้วนเลยดิด้วนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้าโอ้โหจะกดปุ่ม <laughs> ใช้พลังแห่งโพไซดอนใช้ไม่ได้เฮ้ยตีธรรมดาก็ได้วะโอ้โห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  การครับการ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิง น้ำแข็งเล่นน้ำแข็งเหรอเราก็มีพลังโพไซดอนนะนี่นะหน้าสั่นมาก โอ้โหโอ้โห ต้องระวังตัวให้ดีครับเฮ้ยกันก่อนเอาเฮ้ย เฮ้ยขึ้น เฮ้ย ดึงขนหน้าอกอ้าวไม่ใช่ดึงขนนี่ว่ามีดปักอกอ้าวมันให้ฟันโถจิ้มสีข้างไส้ติ่งแตกยังโอ้โห ทุ่มลงมาแสดงว่าใกล้ใกล้แล้วครับ อุ๊อุ๊โอ้โห อุ๊กันไม่ได้ อุ๊ยอุ้ยอุ้ย ซ่านะ เฮ้ยขึ้นก่อน ทีนี้ไม่พลาดแน่นอนครับจิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้วหลบปะเนี่ย ให้หลบ หลบเอ้ยหลบได้ด้วยเอ้ยจิ้มลูกตาจิกตาครับเอาตามันบอดยังเนี่ยไอตาเรืองแสงแกฉายซีนอนเหรอตาเรืองแสงเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย ปล่อยไอวอลเหรอเป็นวิสาเหรอปล่อยไอวอลเนี่ยฮะ แบบจะปล่อยไอฟอร์จูฟอร์จู จะฟอร์จูเหรอ ฟอร์จูเนี่ย RO นะใครเล่น RO จะรู้ว่าฟอร์จูคืออะไรเอ้ยโจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียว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 ฟอร์จู โอ้ยฟอร์จูฟอร์จู ทำเป็นเล่นไหมครับ เฮ้ยฟอร์จูอ่ะโอ้ยโอ้ยฟอร์จูอ่ะฟอร์จูฟอร์จูฟอร์จู เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ย มาทำไมต่อถีบหน้า หักเขาโอ้ยหักเขาโอ้ยเอาเขาเสียบตา สุโคย ดับดิ้น อ่ะมีกลไกแยะ โหสุดยอดเลยครับไอตัวเมื่อกี้ไม่รู้เรียกตัวจัดซะ หลายขนาดเลย สงสัยเคยเล่น RO แน่นอนครับชอบฟอร์จูเนี่ย ให้ดึงมาแล้วทำอะไรวะ ไม่รู้ครับอึ๊บอึ๊บดึงเลยเกิดอะไรขึ้น เอ้ยดูเหมือนพลังมันจะหมุนมาตรงกลางนะครับ เอ้า แล้วตัวผมอยู่ตรงกลางพอดีด้วยเดี๋ยวจะบอกนะยิงออกนอกก็สวยอู้ โอเคครับพลังครบแล้ว อ๋อปลดล็อกกลไกที่อยู่ทางซ้าย เพื่อดึงอะไรเนี่ย มันเป็นโซ่ครับมันต้องดึงอะไรสักอย่างครับ อุ้ยเปิด อ๋อเปิดกาบทั้งข้างออก โอ้โห ก็เถอะอุ้ยมีซูมอินเข้ามา อ้าว แล้วดึงกลับไปทำไมอะหรือไม่ได้ดึงกลับ ใส่ตาลายครับ เชอะไอ้ข้างหลังขยับครับ ใครก็ได้เรียกเทศกิจได้ที งูขยับครับเฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นนะเนี่ยมันยังไม่ตายครับให้เข้าท้องงู เอาละครับต่อไปเราจะนั่งใต้ดินนะครับเป็นรถไฟใต้ดิน เราจะเมื่อกี้เรานั่งบนดินนะครับเรานั่งใต้ดินกันต่ออ้าวกล่องเลือด ขอเก็บกล่องเลือดก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมไปสังเกตว่าพอมีน้ำแข็งปุ๊บอุ้ยสไลด์ตกใจพอมีน้ำแข็งปุ๊บนะฮะเคโทสนี่กลมกลืนเลยนะครับแทบจะพรางตัวนะครับนี่เป็นหน่วยนาวิซิลนะครับ สามารถพรางตัวได้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมมากเลยเฮ้ยกระโดดแน่นอนเลยอ่ะไอ้โชว์เราไม่ part ที่แล้วแบบมีทั้งกระโดดทั้งเกาะไอ้ part นี้แหละไอ้ต้นคลิป งงครับเริ่มงงเอ้ยโชว์นี่เราไม่พลาดครับโหอุ้ย อึดอึดยังโล่ยังโล่ ยังโล่โล่แตกโล่แตกโล่แตก เฮ้ยโล่โล่มันนี่ โล่มันไม่เหมาะกับนายครับ อึดเฮ้ยจับก่อนเฮ้ยได้โล่แทน อุ้ยเอาโล่ฟาดเอาโล่ฟาด จับก่อน เฮ้ยจับหน่อยจับหน่อย จับหน่อยจับหน่อย อึดอึด ฟาดศพฟาด โลตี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  เฮ้ยมันบล็อกได้หมดอะอะไรเนี่ยมันจะเก่งก็มาเกินมาแล้ว บล็อกเหรอบล็อกเก่งบล็อกเก่งบล็อกเก่งเหรอ เฮ้ยทุ่มเลย ฮึบอึดอึบอึบจะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่แน่บิดชิมครีมหน่อย สะใจสะใจ เราจัดการ พวก พื้นให้หมดครับเก็บ ขนมจีบซาลาเปาที่ร่วงตรงพื้นก่อนครับโอ้โหได้ตังค์นั่นเลยนะเนี่ย อันนี้ตรงนี้มีขนมจีบ3ก้อนครับน่าจะเป็นไส้ถั่วและไส้หมูนะครับ ไส้ถั่วไส้หมูอะ <laughs> เก็บแล้วครับ โอ้โหข้างฝามีอีก ข้างฝามีอีกไส้ถั่วไส้หมูนี่ครับเฮ้ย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 มีตัวบนดีนะจับถูก ไม่ไหนไปไหน นี่เจอพลังแห่งอาวุธโพไซดอนหน่อย มานี่บิดหาง นี่แน่ ไอ้พวกนี้บิดหางถึงก็ตายเลยเนี่ย อ่อนแอจริง เอาไงเนี่ย <laughs> เอาไม่ถึงไงข้างบนข้างมันเอาข้างล่างก็พอ แค่นี้ก็รวยแล้วครับเดี๋ยวว่าจะไปผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับโอ้ย มังกรไฟเหรอมังกรโอ้โหมังกรไฟมังกรไฟไฟเจอน้ำแข็งหน่อย ตีอยู่ไหนนี่ อยู่ไหน บิดหาง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง อ้าวตรงนี้มันมีแห่ มีคาถาบังอยู่ไอเราก็ไม่รู้ โอเคโอ้โหตรงนี้มีซาลาเปาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วก็มี เก็บตองครับหีบสมบัติอันใหญ่ โอเคขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ออกไม่ได้ ขึ้นข้างบนเหรอ อ้าวงงเบย มันมีรูอยู่ตรงเนี้ยเอ้ย เฮ้ยมันเอาให้ออกไหนเนี่ยอ๋อขึ้นทางนี้ บุ๋ยจริงๆเลยผม ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้แน่นอนนะครับเพราะทางนั้นมันตันนะฮะ โอ้โห นี่อย่าบอกนะครับไม่วิ่งขึ้นปราสาทตรงนู้นนี่มันทรมานใจสุดเลยโอ้โหไม่วิ่งแล้วนี่มัน MRT แยะ ตัน 100% โอ้โหห้อยตัว เฮ้ย มันทำน้ำหนักมันโยงน้ำหนักไงวะเฮ้ยไม่ใช่ละ แกว่งตัวไงอ่ะเฮ้ยแกว่งตัวไงวะ อ๋อ เฮ้ยหันหน้าไปทางนู้นดิ เสียวนะเว้ย โอ้โหเสียวแวบอย่าให้ทำอย่างนี้บ่อยนะมันจะวาย ล่วงไปนี่ศพไม่สวยแน่นอนนะโคตรสูงเลยฮะเนี่ย เฮ้ยมีกล่องแดงๆครับโชว์ต้องกิ้งครับกิ้งไปเอา เฮ้ยมีรู ไม่ดีมีรูไม่ดี อ้าวอด เลย
For those who have eyes to see,
อะไรเนี่ย
I offer the lightning of Zeus.
โอเค งั้นก็จะบอกว่า สำหรับผู้ที่มีดวงตาเท่านั้นที่จะมองเห็นนะครับฉันขอมอบพลังสายฟ้าให้ซุดด้วยกันนาย ได้พลังแห่งซุดครับพี่ใหญ่ พันกว่าล้าน บึ้ม โอ้โห ดูครับมันมีแรงดึงดูดอุ้ยมันรู้สึกฟิตครับสายฟ้าแห่งซุส ใช้พลังแห่งสายฟ้านะครับจัดการคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วด้วยพลังแห่งซุส แหละแล้วมันจะมีหนูลองยามาปะเนี่ยโอเคนี่ไง ทุกทีครับมันต้องมีหนูลองยาครับแต่ว่าหนูลองยาเที่ยวนี้รู้สึกจะโหดครับ อุ้ย ขออนุญาตเคลียร์ก่อน เฮ้ย โถ โอ้โหโอ้โหโอ้โห จับ เวียงจับ เวียงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับอุ้ย จะอะไรน้องหนาหลบหลบ ปุ๊บ ฮุบ อึด โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันช็อตจริงๆครับช็อตจริงๆเฮ้ยไอตัวนั้นมานี่ บิด ชิมครีม เฮ้ย อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนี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 ก่อนหนีก่อนหนี อุ้ย โชว์ฮึบฮึบฮึบโอ้ยช็อตหมู่ ปฏิบัติการช็อตหมู่เอ้ยขอตั้งตัวนั่นแหละติดบิดชิมครีม เอ้าติดไอตัวนั้นติดเอ้ยหนีมันจะตีผมพอดีเลยผมกดได้บิดชิมครีม บิด เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งใหญ่ใจตรงล่างหูข้างหลังหลังตี เฮ้ยตอนตั้งหลักครับตั้งหลักก่อนครับเฮ้ย มา เฮ้ยโอ้โห จะแย่เอาแย่เอาแล้วเนี่ย เฮ้ยไอตัวนี้นอนอยู่ครับอู้งานอู้งาน อู้งานโอ้โหมาเป็นขบวนพระป่ายแล้ว ลูกค้าเยอะแขกเข้าเยอะครับ ตีมันนี่แหละ อุ้ยมันไม่แดงทั้งตัวเลยเหรอ อุ้ยปลาหอก เห็นนะเห็นนะเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นไม่ใช่ไม่เห็นเห็นเห็นนะ มานี่ เคลี้ยงเพื่อนเลยนี่มานี่อึ๊บ บิด ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเจ็บแป๊บๆนะครับเจ็บเหมือนมดกัดมดกัดแน่นอนเจ็บเหมือนมดกัด ฮึด ฮึดมานี่ เจ็บเหมือนมดกัดเจ็บแป๊บๆจะเหลืออีกสองตัว เฮ้ยนี่ครับจับงี้ดีกว่านี่แหละเฮ้ย รวบได้แล้ว บิดเลยตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนอยู่ในรูในรูเห็นนะเว้ย ทำอะไรครับ มาแล้วโอเค ประตูเปิดแล้วครับงั้นเดี๋ยว part นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ตอนนี้ผมมีอาวุธ แห่งเทพมาครอบครองแล้ว3อันนะครับก็มีไฟ น้ำแข็งแล้วก็ สายฟ้า โอเคผมขออนุญาตกลับไป ศึกษาอาวุธแล้วก็ท่าเพิ่มเติมนะครับเอาไว้ยังไง part หน้าเจอกันครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ